East Water ดูราคาหุ้นวันนี้
ครับ
ก็ต้องบอกว่าถึงแก่เวลาอันควร คือปรับลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการตอบรับกับสัมปทานที่กำลังจะ
อือฮึ
สูญสิ้นมาลายหายไป
อาใช่
โจทย์สำคัญแน่นอนยังอยู่ที่ว่าแล้ว East Water จะไปทำธุรกิจอะไรหลังจากนี้
อืม
หรือต้องถามใหม่ฮะถามว่ามันมีอะไรเหลือให้
ครับ
East Water ทำบ้าง
อืม อือ ๆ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  ใช่
อ่ะนี่เองก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่มีปัญญาไม่มีศักยภาพนะแต่แค่กำลังจะบอกว่าไอ้สัมปทานที่มันกำลังจะสูญสิ้นมาลายหายไปเนี่ย
ๆ ๆ อา อะฮะ อือฮึ
มันคิดเป็นสัดส่วน
อืม
กี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของรายได้ที่ East Water เคยมีมาตั้งแต่ในอดีต
เออ ๆ ๆ ๆ เพราะอย่าลืมนะท่อน้ำ อี ซี ที่ได้สัมปทานไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันมี สาม เส้นนะฮะ เส้นที่อยู่ภายใต้สัมปทาน หนึ่ง เส้น แล้วก็นอกเหนือสัมปทานอีก สอง เส้น ไอ้ตรงนี้มันเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ให้กับตัวของ East Water ที่ผ่านมาเหมือนกันนะ
อืม
นะฮะ นะครับ
อ่ะก็มีความคืบหน้าล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
เอ่อก็นอกเหนือจากเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายคุณสุภชัยฮะ
ครับ
เอ่อไปโฟกัสที่แผนดำเนินการกับทาง East Water ในการที่จะเอาสัมปทานเนี่ยมามอบให้กับทางวงสยาม
ครับ
ตามที่ได้เซ็นสัญญากันไปอ่ะรบกวนคุณสุภชัยช่วยไล่เรียงให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ครับ เอาเบื้องต้นก่อนฮะ วันนี้ วันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทางคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ รัฐมนตรี เอ่อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และก็คุณประภาสคงเอียดนะครับ อธิบดีกรมธนารักษ์ และรวมถึงคุณอนุฤทธิ์เกิดสินชัยนะครับ กรรมการผู้จัดการของวงสยาม วันนี้จะลงพื้นที่ในโครงการท่อน้ำ อี อี ซี นะครับ เอ่อ ตรงนี้เข้าไปลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการมอบสินทรัพย์ อ่า ที่เป็นทรัพย์สินนะฮะ เกี่ยวกับท่อต่างๆนะครับ จากบริษัทจัดการบริหาร เอ่อ บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกหรือว่า East Water นั่นเองนะครับ โดยกรมธนารักษ์ฮะจะมีการทำหนังสือแจ้งไปยัง East Water นะครับ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ เพื่อให้โอนทรัพย์สินคืนให้กับกรมนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของท่อน้ำที่ไม่มีสัญญานะครับ ประกอบกับโครงการท่อน้ำไอ้ตรงเนี้ยท่อที่มีสัญญานี่ก็คือท่อน้ำที่อันแรกก็คือท่อน้ำจากหนองปลาไหลหนองค้อ และก็จากหนองค้อไปแหลมฉบังระยะที่สอง อันเนี้ยต้องคืนภายในระยะเวลา หกสิบ วันนะครับ
อันนี้ประเดิมเลยนะ
ครับ
ย้ำว่าต้องภายในระยะเวลา หกสิบ วัน
อืม
คือโครงการนะฮะหรือว่าส่วนท่อหนองค้อ
ครับ
เอ่อต้องเป็นหนองปลาไหลหนองค้อแล้วก็หนองค้อไปแหลมฉบัง
อ่า อ่าใช่
ทั้งเส้นตลอดทั้งเส้นก็จะเรียกว่าเป็นหนองปลาไหลแหลมฉบัง
อ่าใช่ใช่ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องนี้คุณสุภชัย
อือฮึ
มันก็มีประเด็นที่ไปเชื่อมโยงกับวันนี้นะฮะที่บรรดาผู้ถือหุ้นของ East Water จำนวนมากที่เขาได้มอบหมาย
อืม ครับ
ให้กับกลุ่มธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตและคอร์รัปชันเนี่ย
อือฮึ
นะฮะที่กำลังไปยื่นหนังสือ
ครับ
ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.โดยเป็นการส่งหนังสือตรง
อืม
ให้กับคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลนะฮะ ท่านเลขาธิการของทางกลตนั้นเนี่ย
ครับ
เพื่อเป็นการทวงถามความคืบหน้าคุณสุภชัยฮะถึงกรณีที่ผู้ถือหุ้นเขาเรียกร้อง
ครับ ครับ
ให้มีการตรวจสอบและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
อือฮึ
ตามกฎหมายนะฮะกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ใน East Water ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้ขยายความสักหน่อยก็คงจะหนีไม่พ้น
อือฮึ
ฝ่ายบริหารและหรือกรรมการ
อาใช่
นะฮะที่มันมีอยู่สองประเด็นหลักๆคุณสุภชัยฮะ
อือฮึ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือมันมีการตรวจสอบเอ่อแล้วก็พบว่าทาง East Water เนี่ยไม่ได้มีการดำเนินคดีนะฮะใดๆไม่ว่าจะทางแพ่งหรือว่าทางอาญากับคู่สัญญานะฮะที่ทาง
อือฮึ
East Water ไปจัดซื้อจัดจ้างมาเนี่ย
อืม
เนื่องจากมีการตรวจสอบพบข้อเท็จจริงนะฮะกรณีการก่อสร้างสระน้ำสำรองนะวงเงินเจ็ดสิบห้าล้านบาทเนี่ยมันมีความไม่โปร่งใสและที่สำคัญคือโครงการมันไม่เรียบร้อยด้วย
อืม อือฮึ อ๋อครับ
นะฮะผู้ถือหุ้นเขาก็ไปตรวจสอบดูแล้วบอกอ้าวแล้วแบบนี้ทำไมบริษัทไม่มีการไปฟ้องร้องใดๆเลย
ครับ
มันรู้กันหรือเปล่า
เออ
ในลักษณะนั้นนะฮะ
อาใช่ ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติวิสัยเนี่ยถ้าตรวจสอบแล้วพบความผิดปกติ
อือฮึ อืม
นะบริษัทก็ต้องแสดงความรับผิดชอบก่อนเลยนะฮะต้อง take action
ครับ อืม
ด้วยการฟ้องร้องคู่สัญญาแต่นี่ไม่มีเลย
อาใช่ อาไม่มี
ทั้งแพ่งและอาญา
ครับ
ผู้ถือหุ้นวันนี้เขาจึงไปถามที่กลต
อืม
นะฮะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วในการตรวจสอบเรื่องนี้
อา ใช่
แต่ทีนี้ประเด็นที่สอง
ครับ
ไอ้ประเด็นแรกเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
เจ็ดสิบห้าล้านบาทนะแต่ไอ้ประเด็นที่สองอันเนี้ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยนะคือเราอ่านดูเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ผิดปกติจริงๆนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ประเด็นที่สองที่เขาไปทวงถามนะฮะความคืบหน้าในการตรวจสอบเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่ทางบริษัทได้มีการอนุมัติโครงการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำ
ครับ อือฮึ
หนองปลาไหลหนองค้อแหลมฉบัง
อืม
รวมถึงโครงการก่อสร้างสถานีเพิ่มแรงดัน
อือฮึ
หนองปลาไหลเนี่ย
ครับ
ที่มีลักษณะเร่งรัดจัดจ้าง
อืม
ผู้ถือหุ้นอันนี้เขาตั้งคำถามแรง
ครับ
เขาถามว่ามันเป็นการทิ้งทวนหรือเปล่า
โอ้โฮ ทิ้งทวนๆอะฮะ
ไอ้ keyword เนี่ยมันอยู่ที่คำว่าทิ้งทวนคุณสุภชัยฮะเพราะว่าอะไรมันไปเชื่อมโยงไงกับที่คุณสุภชัยรายงานไปเมื่อครู่
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ว่าไอ้ท่อหนองปลาไหลแหลมฉบังเนี่ย
ครับ
East Water ต้องส่งคืนให้กับธนารักษ์นะ
อา ๆ ๆ
ภายในหกสิบวันเพื่อที่ธนารักษ์จะได้เอาไปให้กับผู้รับสัมปทานรายใหม่
อา ใช่
ได้ไปบริหารจัดการต่อเพราะฉะนั้นคำถามคือว่าก็ในเมื่อมันจะสูญสิ้นสัมปทานอยู่แล้ว
อา อือฮึ อา ๆ ๆ
หรือมีโอกาสที่จะสูญสิ้นสัมปทานไปเหตุใด
อะฮะ
ต้องเร่งรัดให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
นะฮะในส่วนของโครงการก่อสร้าง
ครับ
นะฮะสถานีเพิ่มแรงดันที่หนองปลาไหล
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีการไปเสริมเพิ่มเติมระบบท่อส่ง
อืม
วงเงินเนี่ย สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะ
อื้อฮือเออ
อันนี้เขาจึงถามตั้งเป็นคำถามแรงๆว่ามันเป็นการทิ้งทวนหรือเปล่า
อ๋อ
ก็รู้ทั้งรู้ว่ามันมีความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้สัมปทานต่อ
อา ๆใช่
ทำไมไม่รอ
เออ ๆ ๆ ๆ
ทำไมไม่รอให้มีความชัดเจนก่อน
ครับ
ว่าอ่ะถ้าได้ก็ค่อยไป
อือฮึ
ลงทุนเพิ่ม
อืม
นะแต่นี่คือมันก็ลูกผีลูกคน
ครับ
ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยหมู่จ่ายอย่างไรแต่ดันไปอนุมัติให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง
อือฮึ อา
สี่พันสามร้อย ล้านบาท
อืม
ซะอย่างนั้น
เออ นะ ดูแล้วผมว่าน่าสนใจว่า ทั้งประเด็น ร หนึ่ง และ สอง เนี่ย ในมุมผมผมก็มองเอ๊ะมันจะมันจะไปเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าของเดิมเจ็ดสิบห้าล้านบาทยังไม่ดำเนินคดีอะไรเลย
ครับ อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกว่าดูแล้วไม่น่าโปร่งใสแล้วอีก สี่พัน กว่าล้านบาทเนี่ยเอ๊ะไอ้แน่นอนนะ สี่พัน กว่าล้านบาทมันต้องไปจ้างคนที่มาดำเนินการถูกป่ะฮะ
อืม
ไอ้คนที่รับจ้างเนี่ยมันเป็นใคร
นั่นสิฮะ
มันเป็นใคร
อ่ะก็เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบของทางกลตด้วยนะครับวันนี้ผู้ถือหุ้นอย่างที่กราบเรียนครับ
<laughs> นะฮะ ครับ
เขาก็ไปยื่นหนังสือกัน
ครับ
เพื่อถามความคืบหน้านะฮะ